รวมกระดานมัน EP 163มาดูกันต่อที่ภาค 2 ของ 2 ยอดเซียนของเราครับ
ท่านเวทพ่อน้องเกียรติเจอกับนาเซตหมัดปาน ภาค 2 ครับ ภาคแรกจบไปแล้วท่านเวทซัดไป 2 กระดานรวดมากันต่อครับในกระดานที่ 3 เลยนะครับของทั้ง 2 และเป็นกระดานเดินก่อนของท่านเวทครับเป็น 5 แต้ม ท่านนาเซตขึ้นค้ำกลางกระดานไว้เลยนะครับ มาดูว่าท่านนาเซตจะตีไข่แตกได้หรือเปล่า จะชนะได้สักกระดานหรือไม่ และตอนนี้ท่านเวทเข้ากองโจรไปเรียบร้อยครับท่านนาเซตขึ้นหน้าคู่นะครับมา 2 ตัวท่านเวทขยับ25 22 และจังหวะนี้ก็ขยับขึ้นครับตั้งสามเหลี่ยมสั้นท่านนาเซตขยับ 7 มา 10 ครับท่านเวทขยับ 27 24 เหมือนจะต่อนะครับและก็ต่อขึ้นไปนะครับแรกที่เล่นกันท่านเวทก็ต่อแบบนี้นะครับในกระดานนั้นท่านนาเซตแทรกแต่จังหวะนี้ไม่แทรกครับขยับ 2 มา 7 ซะก่อนท่านเวทขยับรอครับรอให้แทรกท่านนาเซตไม่แทรกก็ขยับขึ้นครับทีนี้จังหวะนี้ค่อยแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแบบนี้ก็เปิดทางให้ท่านเวทได้แทรกเข้าบ้างครับแทรกกินเลยท่านนาเซตก็ขยับปิดครับใครจะให้กิน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับท่านเวทขยับ26 23นะครับเป็นตัว M ท่านนาเซตขยับ1มา5เปิดโอกาสให้ท่านเวทต่อ2นะครับเพราะว่าไม่มีตัวเดินแล้วครับจำเป็นต้องเล่นแต้มนี้กด2สวัสดีคอมลงตา1เป๊ะครับแลก2-2นะครับต่างคนต่างเข้าฮอตท่านนาเซตเข้าฮอตกินท่านเวทหลบสิครับแต้มต่อไปนี้แหละครับเพื่อนๆสำคัญมากท่านนาเซตเห็นสมันน้อยไอ้เบอร์23ไปไหนเสียว่าอย่างนั้นนะครับแต้มนี้นะครับแถวบ้านผมเรียกว่าอ่อยเดิมพันนะครับดูแต้มนี้ของท่านเวทขยับ1มา6นะครับปล่อยให้ท่านนาเซตกินแล้วขยับมากินเบอร์11นะครับซึ่งท่านนาเซตก็ไม่ให้กินนะครับต่อจังหวะนี้คนละตัวทำให้เสียเปรียบทันทีเลยนะครับหมากเหลือน้อยกว่า1ตัวนะครับลำบากนะครับฮอตก็มีเหมือนกัน ท่านนาเซตก็มาประคองเบี้ยจะไปเข้าฮอตอีก1ตัวถ้าท่านเวทไม่ยอมนะครับท่านเวทจะบอกของมันยอมกันง่ายๆที่ไหนล่ะนาเซตว่าอย่างนั้นนะครับ ขยับมาปิดครับท่านนาเซตก็จะต่อฮอตทิ้งนะครับท่านเวทต้องขยับฮอตหลบพอหลบปั๊บต่อทิ้งทันทีครับทำให้ท่านเวทตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยนะครับในกระดานนี้เสร็จท่านนาเซตเรียบร้อยโรงเรียนจีนตีตื้นขึ้นมาครับเป็น1-2มาดูที่นี้เป็นกระดานเดินหลังของท่านเวทบ้างครับท่านนาเซตเดินก่อนค้ำกลางกระดานไว้แล้ว1-2แล้วนะครับ ท่านนาเซตต้องการอีก1เกมนะครับและต้องชนะด้วยนะครับท่านเวทเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับท่านนาเซตเป็นสามเหลี่ยมเวทขยับ6ไป9นะครับลักษณะนี้จะต่อนะครับตัวยอดออกเป็นแน่แท้ครับต่อลงไปตา14นะครับในจังหวะนี้เห็นท่านเวทต่อขึ้นไปท่านนาเซตก็ขยับลงมุมตา21นะครับด้านขวาและจังหวะนี้ก็ลงมุมด้านซ้ายอีกทีหนึ่งท่านเวทไม่สนใจครับแทรกกินขึ้นไป แต้มต่อไปนี้แหละครับสำคัญนะครับเพื่อนๆท่านเวทไม่รู้คิดอะไรอยู่หรือว่าคำนวณจุดตกผิดหรือว่าคิดอะไรพลาดก็ไม่แน่ใจครับจังหวะนี้ท่านเวทขยับ15 19นะครับเปิดต่อคนละตัวทำให้มาตกอยู่ในรูปนี้นะครับท่านนาเซียนี่ไม่ต้องถามไม่ต้องสืบครับจัด2ให้เลย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับกลัวดึงเกินว่าอย่างนั้นนะครับและตำแหน่งหมากนี่เสียเปรียบมากเลยนะครับเพราะว่าอยู่ต่ำซะเหลือเกินท่านนาเซียกดอยู่แน่นอนนะครับลักษณะนี้ ฝืนยากนะครับถ้าได้เสียเปรียบแล้วขยับเข้ากินครับท่านนาเซียขยับปิดทันทีนะครับไม่ให้ไปต่อและจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะจบของเกมนี้ครับท่านเวทตัดสินใจยอมแพ้ไปครับ
เราไปลุยกันต่อที่ท่านต่อไปเลยนะครับ อีก3กระดานนะครับ3กระดานสุดท้ายของคลิปนี้
สวัสดีครับทุกท่าน
นี่แหละครับเป็นกระดานของท่านสุเทพ เสือลายป่าจินเซียนหมากแต้ม2010เจอปรมาจารย์หมากฮอสครับแต้ม1905เป็น EP ที่9ครับของท่านสุเทพที่ส่งกระดานที่สวยให้เราได้รับชมกันนะครับและเป็นกระดานเดินก่อนครับกระดานนี้ค้ำกลางกระดานไว้แล้ว เพราะนั้นเดินหลังนะครับก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมาเบื้องต้นเป็น5แต้ม ท่านสุเทพขยับ26 23เป็นมาตรฐานนะครับ ฝั่งนั้นขยับทำท่าเหมือนจะเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับเหมือนจะเล่นกองโจรแต่ไม่เข้าท่านสุเทพจัดการครับปิดทางโจร ลีลาดีนักไม่ได้เป็นไม่ได้เข้าหรือว่าเขาต้องการที่จะไม่เป็นอยู่แล้วก็มาดูสุเทพขยับ27 24ครับทำท่าเหมือนจะไปแทรกกินฝั่งนั้นขยับปิดครับท่านสุเทพยก3 2 28ฝั่งนั้นขยับ2มา6นะครับท่านสุเทพจังหวะนี้ยกหางเลยนะครับ30 25แต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นต้องคิดอยู่พักหนึ่งนะครับตัดสินใจว่าจะเล่นยังไงสุดท้ายแล้วขยับ10 15แทรกลงมาจะต่อ2แต้มนี้ก็ทำให้ท่านสุเทพคิดหนักเช่นกันนะครับจะเอายังไงดีถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้ท่านสุเทพตัดสินใจต่อขึ้นไปนะครับไปลงตา19ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับ6มา10นะครับกันไปก่อนแต้มนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆถ้าขยับ31 27แล้วหวังจะไปต่อ18 15นี่อันตรายนะครับท่านสุเทพเห็นอย่างนั้นก็ขยับ21 25นะครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับ1ไป5ท่านสุเทพขยับแทรกขึ้นไปครับมาถึงตรงนี้นะครับเข้าทางของฝั่งนั้นเรียบร้อยนะครับขยับ5มา9มองผิวเผินเหมือนฝั่งนั้นจะหมดตัวเดินก่อนนะครับแต่ฝั่งนั้นมีแผนนะครับดูแต้มต่อไปนี้ดีๆฝั่งนั้นขยับเส้นนะครับ94ในแต้มนี้นะครับ แล้วก็เปิดแทรกกินท่านสุเทพต้องติดกินนะครับเลยทำให้โดน2ในจังหวะนี้ครับตกตา31เป๊ะโอ้สวยงามจริงๆครับเป็นการเข้าทำที่ดีมาก แต้มนี้ทำให้ท่านสุเทพขยับได้ตัวเดียวครับ71พอขยับอย่างนั้นปั๊บฝั่งนั้นกดกินทันทีต้องมีตัวสังเวยครับในจังหวะนี้นะครับท่านสุเทพก็จำเป็นขยับ22 18นะครับเปิดให้กินตัวเดียวแล้วก็ขยับจอฮอตครับที่ตา5ฝั่งนั้นได้เปรียบเบี้ยมา1ตัวแล้วนะครับแล้วก็มีฮอตอีกต่างหากด้วยความใจร้อนและอยากเผด็จศึกเลยทำแต้มนี้ครับขยับต่อ2 10 15 กด2สลิมคอมจังหวะนี้ครับแต่ลืมไปติดกินครับเลยโดน3สลิมคอมคืนในดาบหลังครับโอ้โหพลิกล็อกปิดจ็อบปิดเกมไปเลยครับท่านสุเทพเหลือจะเชื่อท่านสุเทพบอกอย่าตีเสือให้หลังหักครับไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2เลยนะครับเป็นกระดานเดินหลังของท่านสุเทพบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อนค้ำกลางกระดานไว้แล้ว แล้วก็ขยับ29 25ท่านสุเทพขยับครับ7ไป10และจังหวะนี้ฝั่งนั้น25 22ท่านสุเทพขึ้นเป็นทรงดาว ฝั่งนั้นยังไม่ขึ้นยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเล่นแต้มอะไรท่านสุเทพแปลงเป็น3ตัวเหลียงฝั่งนั้นสร้างบ้านแล้วก็ขยับ31 26ครับท่านสุเทพเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมุมตา12ครับฝั่งนั้นต่อทันทีครับมาลงที่ตา19 ท่านสุเทพขยับ2ไป6พร้อมท้าทายต่อเลยไหมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นบอกไม่เอาไม่เอาก็หมดเวลาว่าอย่างนั้นนะครับขยับปิดไม่ให้ต่อแล้วทีเนี้ย เพราะนั้นขยับ22 27นะครับท่านสุเทพแต้มนี้จำเป็นแล้วครับต้องขยับ11 16งั้นเดี๋ยวไม่ทันการเพราะนั้นก็ขยับเข้ามาครับหมายจะแทรกกินแล้วก็เข้าฮอตท่านสุเทพจำเป็นต้องดันเบี้ยขึ้นครับที่ตา20ทำให้ฝั่งนั้นลงไม่ได้นะครับจำเป็นต้องขยับ23 18ลงมาท่านสุเทพแทรกกินนะครับในแต้มนี้ ฝั่งนั้นขยับปิดนะครับพอปิดปั๊บท่านสุเทพค่อยขยับขึ้นฮอตนะครับฝั่งนั้นแทรกลงมาจะมากินนะครับใครจะให้กินว่าอย่างนั้นนะครับขยับปิดไปก่อนจะเข้าฮอตพี่ง่ายๆไม่ได้ไอ้น้องว่าอย่างนั้นนะครับก็ผมจะเข้าพี่11 15ครับเปิดให้กิน2ในจังหวะนี้ครับแล้วก็กินลงมาทีนี้เบอร์10หนีไม่ออกเป็นการแก้เกมที่ดีนะครับได้กิน2 2แล้วก็จะได้เข้าฮอตด้วยแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ท่านสุเทพเข้าฮอตแล้วครับตา3 2ทีนี้ขยับเข้าฮอตตา2หรือตา3มองเท่งทั้งสิ้นนะครับฮอตเฮ้ยแค่แต่เข้าฮอตทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นจังเลยฝั่งนั้นว่านะครับขยับเบี้ยลงมาก่อนครับพอขยับเบี้ยลงมาปั๊บกดกินเลยครับท่านสุเทพจำเป็นต้องเส้นนะครับเส้นปั๊บจะเข้าฮอตก็ไม่ได้อีกครับจะโดน2อีกแล้ว มันเข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกินจำเป็นต้องเส้นอีกแล้วครับโดนไปอีกแล้ว1มากเหลือ3 ต่อ 5ถึงค่อยเข้าฮอตได้เข้าฮอตปั๊บท่านสุเทพเบี่ยงไปอีกครับแลกออกอีกโอ้ยอมพี่ว่างั้นยอม <laughs> ฝั่งนั้นกดยอมไปเลยครับไม่เล่นได้แล้วว่างั้นนะครับไปแล้วครับไปว่ากันต่อครับในกระดานที่3นะครับซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านสุเทพบ้างครับและก็ไม่พลาดนะครับท่านสุเทพเดินก่อนขึ้นค้ำกลางกระดานทันที ต้นเกมต้นกระดานก็ต่างฝ่ายต่างหาตำแหน่งการเล่นของตัวเองนะครับฝั่งนั้นลงมุมตา13ไปแล้วท่านสุเทพขยับขึ้นครับ25 22ฝั่งนั้นเป็น5แต้มนะครับท่านสุเทพเป็นมาตรฐานเรียบร้อยครับในกระดานนี้มาดูกัน ฝั่งนั้นขยับแปลงเป็น3ตัวเรียงนะครับพร้อมจะต่อกัดหางแต่ท่านสุเทพขยับปิดปิดก็ไม่ปิดเปล่าพร้อมกับขยับ20 24ครับจะต่อ2ฝั่งนั้นบอกเลยไม่ให้ต่อก็คนจะเอาอะเนาะขยับ20 16ครับให้เลือกกินฝั่งนั้นจำเป็นต้องแลกนะครับ2 2ในจังหวะนี้ครับมาลงที่ตา11ท่านสุเทพขยับ27 23ครับขึ้นไป ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับ3มาเกตครับตั้งก้อนเช่นกันท่านสุเทพขยับ3 2 28จำเป็นต้องต่อขึ้นมาที่ตา20ครับเดินลำบากฝั่งนั้นนะครับท่านสุเทพต่อบ้างในจังหวะนี้ครับไปลงที่ตา17ถึงตรงนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับมองยังไม่ออกนะครับว่าใครจะหมู่ใครจะจ่าใครจะหมวดและใครจะเป็นผู้กอง <laughs> และจังหวะนี้ฝั่งนั้นก็ขยับ71ครับเตรียมตัวจะแทรกกิน แทรกกินได้ก็แทรกกินเลยเพื่อนว่าอย่างนั้นฝั่งนั้นเอานะครับเพราะเหลือตัวเดียวที่เดินได้ท่านสุเทพก็ขยับขึ้นไปซึ่งตรงนี้รู้แล้วครับว่าท่านสุเทพได้เปรียบเพราะว่าทางเขาฮอตโล่งแล้วนะครับฝั่งนั้นก็ขยับลงมาโล่งเหมือนกัน <laughs> ว่าอย่างนั้นอีกสิ่งที่สำคัญคือท่านสุเทพจะได้เข้าฮอตก่อนนะครับในจังหวะนี้แล้วก็เข้าฮอตตา3ทันทีเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบเป็นอย่างแรงทำให้ฝั่งนั้นเข้าฮอตไม่ได้เลยนะครับทั้งตา31ตา32เข้า32ในฮอตมองเท่งนะครับเข้าตา31โดน3ทำให้ฝั่งนั้นเหลือตัวเดียวที่เดินได้ครับขยับ11 15แต้มนี้ดูดีๆครับเทพโยน26 23ครับให้กินแล้วก็กด4สวัสดีครับจังหวะนี้ครับโอ้แม่เจ้าสวยงามมากเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ